You are listening to The Library Podcast.
7 สัญญาณที่กำลังบอกว่าคุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง ในวันนี้ผมอยากมาพูดคุยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงในชีวิตครับ ผมนำบทความนี้มาจาก medium.com 7 warning signs you need to make a major life change คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับ เวลาที่เราเริ่มรู้สึกว่าเรากำลังอยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง จิตใจของเรารู้สึกกับกังวลอะไรบางอย่าง โดยเฉพาะอนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้น อะไรต่างๆ มันดูไม่เหมือนเดิมคำถามก็คือ คุณรู้สึกได้อย่างไร อาจจะเป็นสัญชาตญาณหรือสิ่งที่คุณรู้สึกกับช่วงเวลานั้นใช่ไหมครับ ซึ่งสำหรับตัวผมเองแล้วก็เคยอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่อยากจริงจังกับชีวิต หมด passion ในการที่จะตั้งใจทำตัวเองประสบความสำเร็จสำหรับผมแล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายมากสำหรับคนคนหนึ่ง และผมอยากจะบอกว่าในช่วงปัจจุบันนี้ครับ ในช่วงเวลานี้มีคนที่รู้สึกแบบนี้เยอะมากๆ ผมมั่นใจเลยว่าคุณผู้ฟังที่กำลังฟังผมอยู่บางคน อาจจะรู้สึกหมดไฟรู้สึก burnout รู้สึกไม่อยากที่จะจริงจังกับตัวเอง เรามาดูกันว่าเราจะหาทางแก้ได้อย่างไร และมันมีสัญญาณอะไรบ้างที่บ่งบอกว่าตัวเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว หรือแม้แต่ตอนนี้คุณอาจจะเจอความรู้สึกบางอย่าง อาจจะเป็นความรู้สึกเครียดที่คุณเองก็ไม่รู้จะรับมืออย่างไร แต่ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ความเครียดที่คุณกำลังเจอในความคิดของคุณในตอนนี้ อาจจะส่งผลดีมากกว่าผลเสีย ถ้าคุณเชื่อในสิ่งที่ผมพูด ในหนังสือ The Upside of Stress ครับ คุณ Kelly McGonigal เขาเขียนไว้ดีมาก เขามีใจความว่าหากคุณเชื่อมั่นว่าความเครียดส่งผลดีกับตัวคุณ ความเครียดเหล่านั้นจะทำให้คุณริเริ่มที่จะลงมือทำมากกว่านิ่งนอนใจ แต่ถ้าหากคุณเชื่อว่าความเครียดส่งผลเสียและทำลายชีวิตสุขภาพกายและสุขภาพใจของคุณ ความเครียดเหล่านั้นก็จะทำลายวันของคุณ และยังไปดึงดูดความเครียดอื่นๆ มาให้คุณจริง ๆ สิ่งที่ผมนิยามได้ก็คือ ความเครียดจะดีหรือไม่ดี มันอยู่ที่ความเชื่อของคุณ สิ่งที่คุณเชื่อครับ มันถูกเสมอ อยู่ที่ว่าคุณเชื่อแบบไหน ถ้าคุณรู้สึกว่าชีวิตของคุณวนลูป เจอแต่ปัญหาและความหงุดหงิดที่ทำให้คุณอยากจะบ่นออกมาในทุกๆวัน podcast The Article นี้จะมาเป็นเพื่อนนำทางให้กับคุณผู้ฟังครับ การเปลี่ยนแปลงอาจทำให้คุณอึดอัด อาจทำให้คุณกังวล และแน่นอนคุณต้องรู้สึกแบบนั้น แต่ธรรมชาติของพวกเรา เราจะเติบโตก็เมื่อเราถูกเปลี่ยนแปลงครับ By changing nothing, nothing changes. การที่คุณไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย แน่นอนว่ามันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคำกล่าวนี้เป็นของโทนี่ โรบินส์ครับ และสิ่งสำคัญในตอนนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้โฟกัสกับตัวเองก่อน อย่างน้อยครับ ในตอนนี้คุณก็กำลังเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง เรามาดูถึงสัญญาณ 7 ข้อที่กำลังบอกว่าคุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองกันครับ สัญญาณที่ 1 you think about the past a lot คุณมักจะคิดถึงอดีตมากเกินไป การมีอดีตเป็นบทเรียนมันดีครับ แต่ถ้าคุณจมปลักอยู่กับอดีต มันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ดีทันที ผมชอบประโยคนึงจากจอห์น เอฟ เคนเนดีครับ ประธานาธิบดีคนที่ 35 ของสหรัฐอเมริกา มีครั้งหนึ่งเขาได้กล่าวสุนทรพจน์ไว้ว่า Change is the law of life and those who look only the past or present are certain miss the future. การเปลี่ยนแปลงมันคือกฎแห่งชีวิต และผู้ที่มองเพียงแต่อดีตหรือปัจจุบันเพียงอย่างเดียว อาจจะพลาดกับอนาคตอย่างแน่นอน ตอนนี้คุณอาจกำลังพยายามหนีจากปัจจุบันเพื่อที่คุณจะได้มีความสุข หรือเศร้าเสียใจกับสถานการณ์ในอดีตหรือเปล่า นี่น่าจะเป็นคำถามหนึ่งที่เราจะต้องมีคำตอบให้กับตัวเองว่ามันมีอดีตอะไรบางอย่างที่เราจมปลักอยู่หรือเปล่าสำหรับตัวผมเองมีครับ แต่ผมก็ยังก้าวผ่านมันมาได้ หากคุณผู้ฟังยังมองภาพไม่ออกว่าการจมปลักอยู่กับอดีตส่งผลเสียกับคุณอย่างไร ผมมีตัวอย่างให้คุณได้เรียนรู้ครับ หากคุณผู้ฟังยังจำเรื่องราวของคุณโทมัส อัลวา เอดิสันได้ ในตอนที่โรงงานของเขาครับที่เขาสร้างมากับมือถูกไฟไหม้ คุณผู้ฟังจำสิ่งที่เขาทำได้ไหมครับ สิ่งที่เขาทำก็คือยอมรับความผิดพลาด และก็ลงมือสร้างขึ้นมาใหม่ สุดท้ายมันก็กลับกลายเป็นสำเร็จได้ภายในช่วงเวลาไม่นาน และถ้ามองในอีกมุมมองหนึ่ง ถ้าในตอนนั้นครับ เอดิสันเลือกที่จะกล่าวโทษทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เกิดความผิดพลาดนั้น และก็จมปลักอยู่กับความล้มเหลวเสียใจเป็นเดือนหรือเป็นปี คุณผู้ฟังว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไร มันอาจจะต่างราวฟ้ากับเหวเลย หรืออีกคนหนึ่งครับ อีลอน มัสก์ ในตอนที่อีลอน มัสก์ครับพยายามที่จะสร้างจรวดของ SpaceX ให้กลับมาลงจอดบนพื้นโลกได้ แต่คุณผู้ฟังอย่าลืมครับ ว่าเขาจะต้องผิดพลาดไปถึง 3 ครั้ง และที่สำคัญก็คือ ความผิดพลาดในแต่ละครั้งอาจหมายถึงการล้มละลายของบริษัท คุณคิดว่าถ้าอีลอน มัสก์เสียใจอยู่กับความล้มเหลว และไม่กล้าที่จะลงมือทำต่อ หากเขายึดติดกับอดีตอันเลวร้าย และไม่มีความทรหดมากพอ คุณผู้ฟังคิดว่าเขาจะกลายเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างมหาศาลได้ขนาดนี้หรือไม่ ผมว่านี่เป็นคำถามที่ทุกคนรู้คำตอบโดยที่ผมไม่ต้องบอก คุณผู้ฟังจะเห็นว่าการนำเอาความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียนเป็นการกระทำที่ชาญฉลาดและคุณควรทำแบบนั้น แต่ครับการจมปลักอยู่กับอดีตและไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง มันคือความล้มเหลวที่เป็นหายนะอย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นครับ เมื่อใดที่คุณนึกถึงอดีตและกำลังโฟกัสอยู่กับช่วงเวลาเหล่านั้นจนมันบั่นทอนพลังงานของคุณ มันเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณต้องเปลี่ยนแปลงไปโฟกัสกับปัจจุบัน และวางแผนเพื่อชีวิตในอนาคตของคุณ มีคนที่ประสบความสำเร็จมากมายครับที่เขาต้องเจอกับความล้มเหลวก่อน และเขานำความล้มเหลวนั้นเป็นบทเรียน นี่แหละครับผมว่าเป็นคีย์สำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จได้เป็นคีย์สำคัญของทุกๆคนเลย สัญญาณที่ 2 ครับ Your actions don't meet your words. การกระทำของคุณไม่ตรงกับคำพูด ผมขอนำ quote หนึ่งมาให้ผมชอบมาก You need to know it's your actions that will make you a successful person, not desire. คุณต้องรู้ว่าการกระทำของคุณนี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ ไม่ใช่การมีเพียงแค่ความปรารถนาเพียงอย่างเดียว เป็นคำกล่าวของแมทธิวควิกครับ ผมชอบตรงนี้เพียงเพราะว่า หลายครั้งที่เราฝันแต่เราไม่กล้าออกจากกรอบด้วยซ้ำ การกระทำของคุณในตอนนี้สอดคล้องกับคำพูดของคุณแล้วหรือยัง ถ้าไม่แสดงว่าคุณกำลังมี inner conflict ครับ หรือความขัดแย้งภายในจิตใจ ผมขอยกตัวอย่างให้คุณฟัง คุณผู้ฟังเคยอยากมีสุขภาพที่ดี แต่ในตู้เย็นของคุณยังมีแต่ขนมที่เต็มไปด้วยน้ำตาล หรือแม้แต่คุณยังไม่ได้เริ่มที่จะเปลี่ยนชุดออกกำลังกายด้วยซ้ำ คุณอาจจะเคยอยากที่จะเป็นนักเรียนรู้ อยากที่จะพัฒนาตัวเอง แต่ทุกๆ ครั้งที่คุณมีเวลา คุณกลับหยิบโทรศัพท์มาเพื่อติดตามข่าวดราม่าและชีวิตของคนอื่นอยู่หรือเปล่า คำถามนี้ผมขอให้คุณผู้ฟังได้ลองตอบตัวเองดู ถ้าคุณพบว่าตัวคุณครับตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆ ผู้เขียนเขาบอกว่าต้องระวังให้ดี เพราะถ้าคุณไม่เปลี่ยนมันจะกลายเป็นนิสัยที่เป็นความเคยชิน ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวครับ คุณผู้ฟังจำในหนังสือ Atomic Habits ได้หรือเปล่า ที่เขาบอกว่านิสัยที่อยู่กับคุณนานๆ และคุณไม่ได้ควบคุม และสำคัญอย่างยิ่งถ้ามันเป็นนิสัยที่ไม่ดี มันจะกลายเป็นโชคชะตาของคุณครับ ผู้คนจะเชื่อพฤติกรรมของคุณมากกว่าสิ่งที่คุณพูด หากตอนนี้คุณสังเกตว่าการกระทำของคุณอาจจะไม่ตรงกับคำพูดในบางครั้ง มันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนว่าคุณต้องเปลี่ยนการกระทำที่ไม่ได้สร้างคุณค่ากับเวลาอันมีค่าของคุณครับ สัญญาณที่ 3 Your relationships feel superficial ความสัมพันธ์ของคุณรู้สึกผิวเผิน เดี๋ยวข้อนี้ผมจะอธิบายให้ฟัง เพื่อนจอมปลอมเชื่อในข่าวนินทา เพื่อนแท้เชื่อในตัวคุณ ปกติแล้วครับความสัมพันธ์ของเรานักจิตวิทยาเขาได้แบ่งออกมาเป็น 2 ประเภท ประเภทแรกก็คือความสัมพันธ์แบบที่เป็นโรแมนติกแบบคู่รัก และความสัมพันธ์แบบเพลโตครับเป็นความสัมพันธ์แบบผูกพัน เป็นเพื่อนสนิทเข้าใจกันทุกเรื่อง ผู้เขียนครับเขาบอกไว้ว่า ถ้าหากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังมีความสัมพันธ์อีกรูปแบบหนึ่งก็คือ superficial relationships ครับหรือความสัมพันธ์แบบผิวเผินมากเกินไป มันอาจเป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้จริงใจกับความสัมพันธ์มากนัก การมีความสัมพันธ์แบบผิวเผินบางครั้งเป็นสิ่งที่ดี เพราะมันหมายถึงการมี connection แต่ถ้าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทเลยแม้แต่คนเดียว คุณอาจกำลังมีทัศนคติบางอย่างในด้านความสัมพันธ์ที่ควรเปลี่ยนครับ ผมเชื่อว่าถึงแม้คนบางคนที่อาจมีนิสัยแบบคน introvert เขาก็ยังมีเพื่อนสนิทอยู่ เขาอาจจะยังมีคนที่สามารถพูดคุยในเรื่องส่วนตัวของเขาได้ โดยเฉพาะการทำงานครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกๆ ความสัมพันธ์มีเรื่องของการแข่งขันและผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา มันอาจจะเป็นไปได้ยากที่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่จริงใจกับใครสักคน สัญญาณที่ 4 you feel numb คุณรู้สึกด้านชา ไร้ความรู้สึก ในข้อนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังได้ตั้งใจฟัง เพราะมีผลกับอนาคตของคุณ ในช่วงนี้ครับ เราเองอาจจะได้ยินคำเหล่านี้บ่อยๆ burn out lying flat หรือการหมด passion ในชีวิต ถึงแม้ว่าเทคโนโลยีครับจะเข้ามามอบความสะดวกสบายให้กับเรา แต่มันน่าแปลกที่ความสุขโดยรวมกลับไม่ได้สัมพันธ์กับความสะดวกสบายเหล่านี้เลย คุณกำลังรู้สึกเย็นชากับตัวเองอยู่หรือเปล่า คุณเริ่มไม่รู้เหตุผลของตัวเองในการใช้ชีวิตอยู่หรือไม่ รู้สึกเป็นเหมือนเพียงหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่รอการป้อนคำสั่งจากหัวหน้าหรือเปล่า ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้ ฟังให้จบครับ ผมอยากบอกคุณว่าการที่คุณเริ่มมีอาการไร้ความรู้สึก มันเป็นนกลไกการเผชิญปัญหาที่เป็นการตอบสนองของจิตใจคุณ เพื่อจัดการกับความบอบช้ำทางร่างกายหรืออารมณ์ พูดง่ายๆก็คือคุณอาจกำลังเครียดจนเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่ไม่มีความรู้สึกครับ ผมเองเจอคนใกล้ตัวที่ตกอยู่ในอารมณ์และสถานการณ์แบบนี้เยอะมากๆ และที่สำคัญ มันอันตรายครับ ความรู้สึกแบบนี้อาจเกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่ถ้ามันไม่ได้รับการแก้ไข มันจะมีผลระยะยาวที่จะพัฒนาไปสู่อาการซึมเศร้าครับ นี่แหละที่ผมบอกว่ามันอันตราย ในอนาคต การเย็นชา การไม่สนใจความรู้สึกของตัวเอง ส่งผลเสียในระยะยาวมากกว่าที่คุณคิด การที่คุณเป็นคนชอบเก็บอารมณ์ มันอาจจะดูเป็นคนที่สุขุม แต่ผมเชื่อว่าการที่เรากล้าแสดงความรู้สึกออกมา มันทำให้เราเป็นเรามากกว่า มันทำให้เราได้แสดงตัวตนออกมา ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ควรทำมากกว่า สำหรับตัวผมเองก็มีน้องสาวอยู่คนหนึ่งผมมักจะบอกน้องสาวของตัวเองว่า เวลาเรารู้สึกอะไรขอให้แสดงมันออกมา ไม่ใช่ในทางก้าวร้าวครับ แต่ขอให้พูดมันออกมา บอกออกมาว่าตอนนี้เรารู้สึกอย่างไร เราไม่พอใจอะไร เราอยากที่จะได้อะไร ขอให้แสดงอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองออกมา เพราะการที่คุณรู้สึกแล้วไม่ได้พูดอะไรออกมาเลย ผมว่า มันอาจจะทำลายตัวตนข้างในของเราได้ คุณต้องกล้าแสดงความรู้สึกออกมา คุณต้องกล้าแสดงถึงจุดยืนของตัวเอง หรือแม้กระทั่งคุณต้องกล้าเลือกความสัมพันธ์ที่เหมาะกับคุณ ไม่ใช่พาตัวคุณไปอยู่กับความสัมพันธ์ที่ toxic ในชีวิต สัญญาณที่ 5 you fear the unknown or what others will say คุณกลัวสิ่งที่คุณไม่รู้หรือสิ่งที่คนอื่นพูด ก้าวใหม่คำพูดใหม่ คือสิ่งที่คนกลัวมากที่สุดครับ ผมชอบ quote นี้ Taking a new step, uttering a new word is what people fear most. ทุกๆ ครั้งที่คุณต้องเจอกับความท้าทายใหม่ๆ เราทุกคนกลัวครับ ผมเองก็กลัวเวลาที่จะต้องออกจากงานประจำแล้วไปทำตามความฝันของตัวเอง ผมกลัวครับ ผมกลัวมากด้วย แต่ผมทำ คุณผู้ฟังยังจำหนังเรื่อง It ได้ไหมครับ IT ที่เป็นตัวตลก ถ้าคุณเคยดูคุณจะรู้ว่าหากคุณกลัวตัวตลกตัวนั้นเนี่ย มันจะขยายใหญ่ขึ้น มันจะหลอกหลอนคุณมากขึ้น แต่เมื่อเด็กๆกลุ่มนั้นกล้าที่จะเผชิญหน้า กล้าเข้าประชันหน้ากับความกลัว สุดท้ายความกลัวเหล่านั้นก็แทบจะทำอะไรพวกเขาไม่ได้เลย หรือบางทีความล้มเหลวในชีวิตที่คุณเจอ อาจกินความกลัวของคุณเป็นพลังงาน ผมเชื่อว่าตรงนี้มันมีความเป็นไปได้เยอะมาก พลังงานลบที่คุณส่งให้กับจิตใต้สำนึกของคุณไม่ว่าจะเป็นคำพูดการรับสื่อการอยู่กับคนที่ toxic มันเป็นการดึงดูดความล้มเหลวมาให้คุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับ คุณเคยกลัวสิ่งที่คุณไม่รู้หรือเปล่า คุณเคยอาจกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คนอื่นจะพูดหลังจากการกระทำของคุณ แต่ความกลัวและความกังวลนี้อาจกำลังรั้งคุณไว้จากการออกไปพบโอกาสต่างๆ ที่คุณอาจสามารถสัมผัสมันได้เพียงครั้งเดียวในชีวิต สัญญาณที่ 6 ครับ you compare yourself to others คุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น อันนี้ผมเองน่าจะพูดเรื่องนี้บ่อยมากๆ เพราะว่าหากคุณขอบคุณในสิ่งที่คุณมีคุณจะมีความสุขในทันที แต่ถ้าคุณเอาตัวคุณไปเปรียบเทียบกับความสำเร็จของคนอื่น คุณก็จะทุกข์ในทันที คุณต้องเคยพบเห็นใครสักคนครับที่เขาดูมีชีวิตที่ดีมากๆผ่านโซเชียลมีเดียและในเสี้ยวหนึ่งของจิตใจ คุณเองก็คิดอยากจะมีสิ่งที่พวกเขามีเหมือนกัน จริงๆมันเป็นธรรมชาติของเราครับ ตัวเราคือสัตว์สังคม เราไม่สามารถอยู่ด้วยตัวคนเดียวได้ โดยเฉพาะในยุคดึกดำบรรพ์ผมยอมรับว่าการอยากรู้อยากเห็นและการรู้จักผู้อื่น เป็นสิ่งจำเป็นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ผมว่าเราแค่เปลี่ยนประโยคบางอย่าง คุณจะมีมุมมองใหม่ที่ดีขึ้นในทันที ในตอนแรกครับ ผมแค่บอกว่าคุณเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ลองเปลี่ยนครับ เปลี่ยนทัศนคติจากการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบให้เปลี่ยนเป็นเรียนรู้จากความสำเร็จของคนอื่น มุมมองที่คุณเคยมีจะเปลี่ยนไปทันที ผมไม่เคยห้ามครับว่าคุณต้องไม่ไปสอดส่องชีวิตของคนอื่น คุณจะไม่ต้องไปดูความสำเร็จของคนอื่น แต่ลองเปลี่ยนเปรียบเทียบจากตัวคุณไปเป็นเรียนรู้จากความสำเร็จของเขาแทน คุณจะเห็นมุมมองเยอะมากขึ้นครับ ครั้งหนึ่งเองเดวิดเมลเซอร์ก็ยังได้กล่าวไว้ว่า comparison robs you of joy learn from others don't compare การเปรียบเทียบทำให้คุณขาดความสุข ให้เรียนรู้จากผู้อื่น อย่าไปเปรียบเทียบ อย่างไรก็ตามครับการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นมากเกินไปในทุกๆเรื่องในชีวิต อาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง แต่ผมเองก็ขอบอกอย่างหนึ่งแล้วกันนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเก็บไว้ในใจและอยากจะบอกคุณผู้ฟังทุกคนก็คือ พวกเราทุกคนต่างมีเรื่องราวที่พิเศษที่อยากจะบอกเล่าในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้น นั่นหมายความว่าชีวิตของเราครับมีช่วงเวลาที่น่ามหัศจรรย์อยู่เสมอ จักรวาลนี้ไม่เคยมีกฎที่ว่าทุกๆ คนจะต้องประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุด แต่จักรวาลมอบพรอันล้ำค่ามาให้ข้อหนึ่งครับ ทุกๆ คนมีช่วงเวลาความสำเร็จเป็นของตัวเอง หากคุณอยากประสบความสำเร็จให้เร็วที่สุดเพียงอย่างเดียว คุณอาจจะเป็นคนที่ร่ำรวยและมีชื่อเสียงตอนอายุน้อยๆ แต่คุณอาจจะไปประสบกับความล้มเหลวอย่างหนักในช่วงบั้นปลายชีวิตก็ได้ และมี study case ให้เราได้เรียนรู้เยอะมาก พวกเราต่างมีช่วงเวลาที่จะได้โดดเด่นเป็นของตัวเองครับ สัญญาณข้อสุดท้ายครับ you feel like you're settling and not growing คุณรู้สึกเหมือนกำลังยึดติดอยู่กับอะไรบางอย่าง และไม่เติบโต ถ้าคุณเหนื่อย เอาแต่โทษคนอื่น เอาแต่พูดว่าสักวันหนึ่งที่คุณจะได้มีโชคหรือโอกาส สักวันหนึ่งคุณอาจจะได้ใช้ชีวิตดีๆ แบบคนอื่น แต่คุณไม่ได้เคยคิดที่จะลงมือทำจริง ๆ ผมมั่นใจว่าช่วงชีวิตเราจะต้องเป็นคนที่คิดว่าตัวเราเนี่ยไม่มีต้นทุน เราขาดประสบการณ์ เราอาจจะแก่เกินไป เราอาจจะเด็กเกินไป หรือสิ่งที่เราอยากจะทำมันยากเกินไป ผมว่าสักครั้งหนึ่งเราต้องเป็นคนที่เคยมีความคิดแบบ fixed mindset อยู่สักครั้ง แต่อยู่ที่ว่าเราจะรู้ตัวได้เร็วแค่ไหน เพราะว่าการมี fixed mindset มันอันตรายมาก เพราะมันจะบั่นทอนตัวตนที่จะเป็น best version ของคุณอย่างไม่น่าเชื่อ สุดท้ายแล้วมันจะทำให้คุณไม่เติบโต หากคุณผู้ฟังได้ฟังหนังสือกริดก่อนหน้านี้ครับ เราจะรู้ว่าสิ่งหนึ่งที่สร้างความทรหดให้กับพวกเราได้อย่างไม่น่าเชื่อก็คือ การมีความคิดที่ว่าทุกๆอย่างเปลี่ยนแปลงได้ ความฉลาด ความสามารถพรสวรรค์ความเก่ง ความมั่งคั่งของคุณ คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ ไม่มีโชคชะตาใดครับที่ถูกกำหนดโดยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากคุณเชื่อว่าต้นทุนที่มีตั้งแต่แรกกำหนดทุกสิ่ง เดี๋ยวผมจะเล่าถึงสเกลระดับประเทศให้ฟัง คุณผู้ฟังจำประเทศญี่ปุ่นได้ไหม เขาเป็นประเทศที่แพ้สงคราม เขาเป็นประเทศที่เข้าถึงทรัพยากรได้ยากมาก เขาเป็นเกาะเล็กๆ แต่คุณผู้ฟังดูประเทศญี่ปุ่นในทุกวันนี้ ด้วยความยากลำบากเหล่านั้นทำให้คนในชาติ มีความสามัคคี มีเป้าหมายเดียวกันว่าเราอยากจะให้ประเทศของเราเป็นที่หนึ่ง ประเทศของเราจะต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้น มันทำให้คนในประเทศครับมีระเบียบวินัย มีความสามัคคี หรืออีกประเทศอีกแถบนึงครับในแถบสแกนดิเนเวียน นอร์เวย์ ฟินแลนด์ สวีเดน คุณผู้ฟังเองก็น่าจะเคยฟังว่าในประเทศของเขาเนี่ยสภาพอากาศเลวร้ายมากๆ ด้วยความที่หนาว และมีช่วงหนึ่งที่เขาต้องเจอสงคราม สงครามนั้นยืดเยื้อครับ แล้วคนในชาติรู้สึกสิ้นหวังในช่วงแรก แต่มีอยู่อึดใจเดียวที่เขาเชื่อว่าทุกๆอย่างจะต้องผ่านไป เขาได้เจอปรัชญาหนึ่งที่ชื่อว่าซิสุ ซิสุคือความทรหดในรูปแบบหนึ่ง เขาเชื่อว่าเขาสามารถยืนหยัดที่จะผ่านอุปสรรคไปได้ต่อให้มันจะยากสักแค่ไหนก็ตาม เขาไม่สนใจเลยว่าต้นทุนที่เขามีแต่แรกมันน้อยสักแค่ไหน อุปสรรคที่เขามีตั้งแต่แรกมันเยอะมากๆครับ สภาพอากาศที่เลวร้าย การเข้าถึงแหล่งทรัพยากรที่ยาก แต่อุปสรรคและความยากลำบากเหล่านั้นแหละ ได้สร้างความทรหดให้กับคนในชาติ จนกลายเป็นชาติที่มีความโดดเด่นเป็นของตัวเองครับ ดังนั้นในตอนนี้หากคุณมีอุปสรรคบางอย่าง ตั้งแต่คุณยังไม่ได้เริ่มต้นทำอะไร ผมมองว่ามันคือความท้าทายที่จะยกระดับตัวตนของคุณ ความทุกข์ทั้งหมด อุปสรรคทั้งหมดที่คุณกำลังเจออยู่ในตอนนี้ ในอนาคตมันคือบทเรียนที่เก่งมากๆ ที่จะยกระดับตัวคุณทำได้ดีกว่าความสำเร็จอีกครับ แต่หนึ่งสิ่งที่สำคัญก็คือ There are plenty of difficult obstacles in your path. Don't allow yourself to become one of them. มีอุปสรรคที่ยากลำบากมากมายในเส้นทางของคุณ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือ อย่าปล่อยให้ตัวคุณเองนี่แหละ เป็นหนึ่งในอุปสรรคเหล่านั้นครับ นี่ก็เป็นบทความที่ผมได้นำมาให้คุณผู้ฟังในวันนี้นะครับ จาก medium.com 7 สัญญาณที่กำลังบอกว่าคุณต้องเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง จริงๆใน article นี้ผมเองก็หลุดทะเลไปเยอะเหมือนกัน เพราะว่าผมเองก็มีเรื่องอยากจะมาพูดคุยใน episode นี้เยอะพอสมควร เพราะว่าในช่วงที่ผมได้อ่านหนังสือผมก็ได้เรียนรู้จากคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลกมากมาย รวมถึงประวัติศาสตร์ของประเทศ ผมก็เลยอยากจะนำมาถ่ายทอด แล้วคุณผู้ฟังรู้สึกยังไงบ้างกับ podcast นี้ครับ สามารถคอมเมนต์ได้ ถ้าคุณผู้ฟังชอบ podcast ใน episode นี้ครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามการเรียนรู้ใหม่ๆจาก The Library Podcast ได้ครับหรือถ้าอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง และในวันนี้ครับ ได้เวลาสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมเองขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณครับ สวัสดีครับ